ผมชอบบรรยากาศเนี่ยดูดิครับบรรยากาศแบบ
ถ้าเกิดป๊าป๊ารวย
ดูบรรยากาศรวยเห็นบรรยากาศไหมอย่างเงี้ยเห็นบรรยากาศไหม
ครับ
ถ้า
ลมแรงมาก
ถ้าเกิดป๊าป๊ารวยป๊าป๊าจะซื้อบ้านอย่างนี้
ลมแรง อ่าเดี๋ยวให้ป้ารวยก่อนโอเคไหมให้ป้ารวยก่อนเออจะขออนุญาตพี่เล็กรบกวนพาไปดูต้นอินทผลัมหน่อยครับที่นี่กี่ไร่ครับพี่เล็ก
เอ่อสี่ร้อยกว่าไร่
สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าไร่เยอะไหม
ยังค่ะ
เยอะพวงกิโลละสี่ร้อยถ้าร่วงๆกิโลละสามร้อย รสชาติอร่อยมากเลยครับ
ออกหวานหวานเค็มเค็มเหรอคะ
ไม่เค็มเลยลูกเค็มมือป๊า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้นะครับเราพาเด็กๆมาเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับที่สวนรักษาพงษ์อยู่ที่อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองนะครับ สวนรักษาพงษ์เนี่ยคือเป็นสวนที่ปลูกอินทผลัมนะครับและดูบรรยากาศนะครับว่า
สวยมากเลย
ข้างหลังเป็นเขาสวยไหมคะแฟรี่
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยนะคะ
สวยมากครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาเด็กๆมาเยี่ยมชมนะครับ ที่บ้านสวนรักษาพงษ์นะครับเพราะว่ามาขอเมื่อกี้มาขออนุญาตพี่เล็กนะครับแล้วก็พี่อรุณีเรียบร้อยแล้วว่าจะมาขอพาเด็กๆมาเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับแล้วก็ มาขอวิ่งเล่นนะครับแล้วก็ มาดูอินทผลัมสดๆจากต้นเป็นยังไงเคยเห็นไหมครับ
ไม่เคยครับ
แฟรี่เคยเห็นไหมคะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เป็นครั้งแรกนะ
ครับ
ป้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าลูกสดๆมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวป้าจะพาไปแต่ไม่รู้ว่าจะเด็ดกินที่ต้นได้หรือเปล่าอันนี้ป้าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเขาก่อนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมสวนเดี๋ยวเราไปดูสระก่อนไหม อ่ะตามมา
เออป๊าป๊าครับเออ
ครับผม
เคยเห็นแต่อันที่เออปรุงสดเออเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับไม่เคยเห็นแบบสดๆไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องครับที่มันเป็นเป็นสุกแล้วคือสีที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลที่
โอ
ที่เราเค้ยซื้อกินที่มันหวานหวานนะลูกแต่อันนี้เป็นสดนะเป็นสดเลย
โอ้
บรรยากาศสวยมากเลย
สวยไหมคะลูก
สวยมากเลยค่ะ
มันจะมีเม็ดด้วยใช่ไหม
เอ่อมีเม็ดครับลูกแต่ว่าถ้ามันปรุงสดแล้วอะปรุงเอ่อ
มันจะไม่มีครับ
บางบางแบรนด์บางยี่ห้อที่เขามีขายมันอาจจะไม่มีเม็ดไงลูกแต่อันเนี้ยเป็นผลสดสดของของของอินทผลัมเลย คืออันนี้นะครับ เราสังท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าทางเข้า เรื่อยมาเนี่ย ท่านรู้จักไหมครับว่าคือต้นอะไรเด็กๆรู้ไหมต้นอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
ที่บ้านเรามีไหม
ไม่ไม่มี
เหมือนจะมี
มีไหมมีไหม
ค่ะ
เหมือนจะมีอยู่แบบ
มีไหมครับ
เหมือนจะมีอยู่
เหมือนจะมีอยู่
เหมือนเอาว่าต้องอย่าว่าเหมือนมีไม่มี
ค่ะ
มีครับ
มีไหมครับ
มีค่ะ มีค่ะ
มีไหมครับถูกต้องนะครับ
อ๋อมีสองสามต้นนะ
ต้นนี้นะครับอามาใกล้ๆลูกพี่ป้าจะอธิบายให้ฟังว่าเดี๋ยวกลับไปดูนะที่บ้านของเราเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าต้นปรงชะเมานะปรงชะเมาเนี่ยเท่าที่ผมรู้จักนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเป็นไม้ของอำเภอเขาชะเมาเป็นไม้ที่โตขึ้นมาจากเขาเรียกอะไรบนน้ำตกเขาชะเมาเป็นไม้ที่แข็งแรงมากและปีปีหนึ่งอ่ะเขาโตแค่นิดเดียว ต้นอย่างนี้ รู้ไหมลูกต้นละเท่าไหร่
อืมประมาณ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
พัน สองพันสองพันสามพันนะ
อ่าเท่าไหร่คะ
สองพันสามพัน
เท่าไหร่คะ
สี่พันห้าพัน
ต้นอย่างนี้ถ้าสมัยตอนราคาแพงๆต้นอย่างนี้นะต้องมีเป็นหลักหมื่น
โอ้
หลักหมื่นนะและถ้าฟอร์มสวยๆต้นสวยๆนะจะต้นหนึ่งเป็นแสนถึงเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็ เขาบอกว่ามันสามารถงอกออกจากหินได้หมายถึงว่าเป็นที่เป็นภูเขาเป็นหินและพวกเนี้ยต้นเนี้ยสามารถ อยู่ได้ โดยที่ไม่ต้อง นะไม่ต้องเลี้ยงเป็นไม้แข็งแรงนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเขามีต้นสวยๆมีใบสวยๆเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวป้าจะไปดูแต่ที่บ้านเรามีเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านเรา
รู้แล้ว
ครับ
อ่ะโอเคเชิญ
รู้แล้วทำไมถึงมันแพง
ว่าไงลูก เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันแข็งแรง
เพราะมันแข็งแรง
ที่บ้านเดิมป๊า
อ่ะ
แต่ที่บ้านเรามีใหญ่มาก
ป๊าซื้อมากี่บาทนะ
สมัยนั้นป้าซื้อมาแพงเหมือนกันนะลูกตอนนั้นที่เราสร้างบ้านอ่ะ
แต่ที่บ้านเราซื้อซื้อมาซื้อมาใหญ่มาก
อ่าซื้อมาใหญ่มากครับใช่ถูกต้องตอนนั้นสมัยป้าซื้อมาหนูหนูทั้งสามคนยังไม่เกิดเลย ยังไม่เกิดเลย
แต่สองคนนี้เกิดก่อนนะลี่ซะงั้น
ใช่เพราะ พี่ฟิวเจอร์กับพี่ฟอร์จูนเขาเป็นอะไรกัน
เป็นแฝดกัน
เป็นฝาแฝดส่วนแฟรี่ก็เป็นน้องเล็ก
น้องเล็ก
อ่าตอนนี้เราก็มาดู อ่าเขาเรียกบ่อบ่อบ่อขุด ถ้าผู้ใหญ่ไม่อยู่เด็กๆลงน้ำเล่นน้ำได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไร
เดี๋ยวจมน้ำครับ
อ่าแล้วจะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในความควบคุม
แล้วถ้าเกิด
ของผู้ใหญ่
ของผู้ใหญ่
แล้วถ้าเกิดน้ำมันตื้นนะคะ
ถ้าน้ำมันตื้นก็ไม่สมควรนะคะถึงจะว่ายน้ำเป็นก็อย่าประมาท
คืออาจจะสะดุดล้มก้อนหินเจ็บเท้าเป็นตะคริว
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
จำเออนำน้ำไม่ถูก
อ่า วันนี้นะครับ ป้าป๊าพามาธรรมชาติเห็นว่าวันนี้เราเรียนกันค่อนข้างหนักนะเพราะว่าตอนนี้หนูหนูเรียนออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ป้าก็พามาเปิดบรรยากาศนะไม่เครียดนะครับหลังจากเคร่งเครียดในการเรียนจะได้ชิงช้าไหมลูก
นั่นค่ะ
อ้าวเชิญเลยลูกอ่ะ แบ่งกันอ้าวใครจะแกว่งใครจะอะไร อ่ะแฟรี่มาแกว่งให้พี่ฟอร์จูนก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวป้า แล้วเดี๋ยวค่อยแบ่งกัน
อ่ะเดี๋ยวแฟนมานั่งแทนพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปผลักให้
อ่าแฟรี่มานั่งแทนพี่อ่าระวังลูกอ่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหมว่าพี่เขาเสียสละให้น้องเนี่ยเขาน่ารักไหมลูกโอ้โหสุดยอดสุดยอดอ่ะแบ่งให้น้องไปเดี๋ยวป้าแบ่งให้แบ่งให้พี่ประจุ
น่ารัก
คืออย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าที่ผมเคยทำ อี พี ไปว่าผมมีลูกฝาแฝดนะครับก็คือผมมีลูกฝาแฝดก็คือลูกฝาแฝดชายหญิงนะครับก็คือพี่ฟิวเจอร์คนไหนพี่ฟิวเจอร์ครับยกมือ
นี่ครับ
คนไหนพี่ฟอร์จูน
นี่ค่ะ
อ่าคู่นี้เป็นฝาแฝดกันนะครับเป็นแฝดชายหญิงส่วนน้องแฟรี่คนไหนคะอ่าคนนี้เป็นน้องสุดท้องนะครับตามพี่ๆมานะครับเพราะฉะนั้น
เสียใจไม่มีคู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเพราะฉะนั้นหนูอยู่คนเดียวเราอยู่สามคนคุณพ่อป้าป๊าคุณแม่เราก็สามัคคีรักกันได้ถูกไหม
ค่ะ
ไปเราไปตรงนู้นดีกว่าไป
ใครชิงช้ามานานแล้ว
ฟิวเจอร์น่ารักมากเลยเพราะว่าฟิวเจอร์รู้จักการเสียสละให้น้องดีมากเลยลูกเนี่ยเราเป็นสุภาพบุรุษเราต้องอย่างนี้นะลูกรู้ไหมครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นเรายังเสียสละเพราะว่าแบ่งให้พี่เจอเลย
อ่าเราเป็นพี่น้องกัน
เหลือแค่สองขีด
เราก็ต้อง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเราต้องแบ่งกันรู้ไหมลูกนะ
ค่ะ
ใครลำบากใครเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยเห็นไหมสวยไหมลูกเนี่ย
ไปไหนต่อคะ
อ่ะหนูก็ลองเดินดูบรรยากาศก่อนเห็นไหมเห็นเขาไหมลูกเห็นไหม เห็นไหม
ข้ามได้ด้วยเนาะ
สูงไหม สูงไหม เนี่ยดูบรรยากาศ เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับว่าธรรมชาติ ของ
ข้ามตรงนี้
จังหวัดระยองนะครับยังมี อีกเยอะ นะครับถ้าเราไม่ได้ติดโควิดนะหรือว่าไม่ได้โดนเขาเรียกอะไรไม่ได้โดนเกี่ยวกับโรคโควิดโรคร้ายทำให้ให้เราได้ได้ได้อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวนะ
เสียงอะไร เสียงเขาหัวเราะ
เราจะไม่รู้เลยว่าที่ระยองนะครับยังมีที่เที่ยว
ข้าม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 
ยังมีสถานที่ดีๆที่เรายังไม่รู้อีกมากมายเลยนะครับ
ข้ามข้ามข้าม ข้าม
อี พี นี้นะครับก็อย่างที่บอกไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนเอ้ยไม่ได้พาไปไหว้ที่ไหนพาเด็กๆมาเที่ยวดีกว่าสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
เดี๋ยวเราไปขออนุญาตลุงเล็กกับ ป้า นะไปขอดูอินทผลัมกันแล้วเราไปเดินไปเรื่อยๆไปดูบรรยากาศนะ
ข้ามอันนี้ไปยา อันนั้นคือลาวาอย่าเหยียบ
ดูบรรยากาศนะครับผมว่านะสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าถ้า
อาเบจะตาย
อนาคตถ้าผมมีอายุหรือสูงวัยเนี่ยผมก็อยากจะมีบรรยากาศแบบนี้มีโมเมนต์แบบนี้นะ
เอ๊ะ โอ้ สวย ในนี้มีอะไรอ่ะขอดูหน่อยดิ
ผมรู้สึกว่ามันมีความสุขนะครับเรามีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ
โหลึกลับมากเลยเข้าไปอยู่ได้หนึ่งคนเลยนะนะ
ทำงานมามากพอแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็ อยู่อย่างเงี้ยผมว่า happy มีความสุขละไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับใครนะครับเราอยู่ของเราแบบนี้นะครับสังคมผมว่าอย่างเงี้ยเราเราเรา
แต่พูดได้ พูดได้แหละ
บ้านบ้านน่ารักผมชอบบรรยากาศเนี่ยดูดิครับบรรยากาศแบบ
ถ้าเกิดป๊าป๊ารวย
ดูบรรยากาศรวยเห็นบรรยากาศไหมอย่างเงี้ยเห็นบรรยากาศไหม
ครับ
ถ้า
ลมแรงมากเย็น
ถ้าเกิดป๊าป๊ารวย
ลมแรง
สบาย
ป๊าป๊าจะซื้อบ้านอย่างนี้
อ่าเดี๋ยวให้ป้ารวยก่อนโอเคไหมให้ป้ารวยก่อนเออต้องถูกหวยหรอกนะเราต้องตั้งใจทำงานขยันเรียน
แล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ให้ด้วยนะคะ
อ่าแม่เอ้า
กดด้วยนะอย่าลืม
กดด้วยนะอย่าลืมนะ
อย่ากดแย่ให้นะคะ
เออเราต้องกดยังไง
อย่ากดแบบ
กด
กดไลค์อ่า
นี้อย่ากดแบบนี้
ไม่งั้นเราเสียใจ
กดแค่ทีเดียวนะไม่ต้องกดสองที
ถูกต้องถ้ากดสองทีมันก็จะเป็นเป็นอะไร
ยกเลิก
ยกเลิกถูกต้องไป งั้นเดี๋ยวเรา
ถ้าเกิดใครใครทำอย่างนี้มาเราเสียใจ
เราเสียใจแย่เลย
เสียใจเสียใจแย่เลย
ไม่มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> อี พี ยี่สิบหกแล้วเหรอ
ยี่สิบหกแล้วนะนี่นะครับ อินทผลัม อาร์ เอส พี
นั่งได้ไหม
อ่ะไปนั่งไหมอาจจะนั่งไหมลูกอ่ะลองนั่งอ่ะไป
มันเหมือนจะไหลลง
เหมือนจะหลับ
มันจะไหลลงไป
ไม่ค่ะมันเหมือนจะไหลลง
อ๋อเหมือนจะหลับก็ใช่ไงเพราะมันเป็นมันเป็นลงเนินไงลูก ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง สวนรักษาพงษ์นะครับสวนอินทผลัมจุดเช็คอินนะครับเป็นจุดเช็คอินของที่สวนนะครับ รักษาพงษ์สวนนี้ไม่ใช่เล็กๆนะครับสวนนี้สี่ร้อยกว่าไร่นะครับปลูกหลายๆอย่างแต่วันนี้จะดูอินทผลัมนะครับเป็นพระเอกของเราในงานนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่เล็กพาไปดูสวนอินทผลัมไปชิมอินทผลัมสดๆจากต้นว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเชิญครับ พี่เล็กสวัสดีอีกรอบนึงครับรบกวนพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยากจะไปขอชมต้นอินทผลัมให้ให้เด็กๆไปไปชมหน่อยครับนี่นะครับคือพี่เล็กเจ้าของสวนที่ที่ ที่พาเรามาแล้วก็ เป็นสถานที่ที่บรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตพี่เล็กรบกวนพาไปดูต้นอินทผลัมหน่อยครับที่นี่กี่ไร่ครับพี่เล็ก
เอ่อสี่ร้อยกว่าไร่
สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าไร่เยอะไหม
ยังค่ะ
เยอะครับ
ยังค่ะ
ขับรถได้เดี๋ยวออก
ยังค่ะ
เราต้องขับรถไปใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ครับ ครับผมไป
เยอะ
ได้ครับ
ยังค่ะ
ไปเดี๋ยวเราต้องรัดไปรถไปครับเดี๋ยวพี่เล็กตามไป
ยัง
ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะตามพี่เล็กไปนะครับไปดูอินทผลัมจาก ต้นสดๆเดี๋ยววันนี้ผมจะชิมด้วยขอชิมเลยจากต้นสดๆเลย ดูบรรยากาศนะครับ ดูทิวทัศน์บรรยากาศแบบโอ้โหผมมองแล้วแบบ สุดจริงสุดจริงๆ ถ้าใครอยากจะมานะครับ สวนเนี่ยจะเปิดหลังจากวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมไปแล้วนะครับ พี่เล็กบอกว่าจะเปิดให้เข้าชมสวนอย่างเป็นทางการแต่ผมแว่วมานะได้ข่าวมาแบบนั้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอินทผลัมจากต้นสดๆกันนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ต้นอินทผลัมสดๆเรามาถึงแล้วนี่นะครับ โอ้โห เป็นไงลูก เป็นไงครับ
สวยครับ
สวยมากเลยค่ะ
สวยไหมครับ
ต้นใหญ่มากครับ
ลงไป
ค่ะ
โกโก้
Go go
ปิดประตูด้วยนะลูก ปิดประตูด้วย
ค่ะ
ปิดประตูด้วย ไป นี่นะครับ ต้นต้นอะไร
ต้นอินทผลัมครับ
ถูกต้องต้นอินทผลัม
อินทผลัม
รบกวนพี่เล็กหน่อยนะครับ
อืม
ใส่ เอาเลยนะตามสบายเลย
ครับ แล้วต้นต้นที่มันมีลูกออยู่ตรงไหนครับพี่เล็ก
ก็เนี่ย ในถุงเนี่ยลูกเขาเนี่ยครับ
เหรอครับแล้วลูกที่มันมันมันอยู่นอกถุงแล้วมันพอมีให้ให้ให้ชมบ้างไหมครับพี่เล็ก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดู
ครับ นี่นะครับ อย่างนี้ใช้เวลาปลูกกี่ปีครับพี่
อันจริงๆแล้วจากแคปซูลน่ะ ต้องเลี้ยงเลี้ยงใส่กระกระป๋องสักปีหนึ่งนะ
เลี้ยงใส่กระป๋องสักปีหนึ่ง
เออแล้วทีนี้หลังจากนั้นได้ปีก็ลงดิน
ได้ปีลงดินอย่างนี้กี่ปีครับต้นอย่างนี้ครับพี่เล็กครับ
ลงลง ลง อันนี้สามปีกว่า
โอ้โหแล้วกี่ปีได้ลูกครับ
สองสองเอ่อหลังจากเอ่อเลี้ยงมาปีแล้วลงดินเนี่ยประมาณสองปี นะครับ
อ๋อเลี้ยงเลี้ยงในกระถางปีหนึ่งแล้วลงดินสองปี
ครับ อ่า
แล้วถึงจะได้ลูก
ได้ผลได้สองปีได้ครับ
แล้วอยู่ได้กี่ปีครับพี่เล็ก
โหน่าจะนูนยาวกันเป็นเจ็ดแปดสิบปีแล้วมั้ง
อ๋อ
ทีนี้เราคงไม่มีปัญญาทำครับสูง
ครับ
สูง
แล้วอินทผลัมของพี่อย่างเดียวกี่กี่ไร่ครับพี่
ปลูกไว้สิบกว่าไร่
อ๋อสิบกว่าไร่
ให้น้าเหลียงตัดเสียงอะไรออก
อันนี้ที่ข้าวสีเอง อันนี้อีกนานครับกว่าจะแก่
โอ้สวย
สวยไหมโอ้โห
สวย
เหมือนองุ่นไหม
เหมือน
เหมือนมากเลย
แต่องุ่นจะใสกว่าครับ
องุ่นจะเป็นยังไงครับ
ใสกว่านิดหนึ่ง
องุ่นจะสีอะไร
องุ่นสายสาย
สี
สีม่วง
ม่วง
แล้วนี่สีอะไร
แล้วก็ สีเขียวครับ
สีเขียว
สีเขียว
บางทีก็น่าจะสีเขียวองุ่นนะ
แต่ บางทีองุ่นก็สีเขียวบ้าง
ต้นนี้
แล้วอย่างนี้ต้องฉีดยาไหมครับพี่เล็ก
ฉีดนี่เราจะฉีดทางใบนะครับเวลาผสมเกสรเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ในถุงอย่างเดียวเลย ครับไม่โดนยา
อ๋อ แล้วอย่างนี้ทานได้เลยป่ะครับเนี่ย
อันนี้อันนี้เย็บไม่ได้ไม่ได้จะฝาด
อ๋อแล้วอย่างไหนที่ทานได้มีไหมครับพี่
ได้ไม่ได้เดี๋ยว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 ผมจะเปิดให้ดูเนาะเดี๋ยวไปดูต้นอื่น
ครับ ครับครับ
นะครับเดี๋ยวดูต้นอื่น
ครับ
อันนี้ยังครับเป็นรุ่นหลัง
ครับ ครับ
เป็นรุ่นหลัง
เดี๋ยวขอลองชิมสักสักหน่อยได้ไหมอะพี่
จะลองดู ได้ครับได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวไปดู
ครับ
เอ่อจัน
ครับ
อายุได้
อ่าเด็ก
ให้ป๊าป๊าชิมก่อนนะคะ
ๆได้
เอลลี่ไม่อยากกิน เอลลี่
แฉะๆนิดนึงลูกระวังนะลูก
ทำไมต้องใส่รองเท้าผ้าใบ
อ่ะอ่ะอันนี้น่าจะพอได้แล้ว
อ่า เดี๋ยวเรา
เอ้าเนี่ยได้เลยแต่ทีนี้
อ่าจะชิมอินทผลัมจากต้นสดๆนะครับ
หล่น
สดเลย
ได้ครับอย่างนี้ได้แน่นอน
อันนี้ไม่มียาเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับชิมได้เลย
ผมผมขออนุญาต
เอาสีเข้มๆอ่าน่าจะโอเคสีเข้มๆ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับ
แต่ถ้าเขียวอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ต้องปิดทิ้งแล้วครับเนี่ย นี่อันนี้จะฝาด
อินทผลัมสดๆจากต้นจากสวน ขออนุญาตไม่ต้องล้างนะอยู่ในถุงไม่เป็นไร
ได้เลยครับไม่
ไม่มียาฆ่าแมลง
ไม่ไม่มียาครับไม่มียาปลอดภัยครับ
ป้าเสียสละ
<laughs>
ไม่จะกัดลูกไม่จะข่มขืน
อือหือ
มาหรือยังครับความหวาน
อร่อยไหมคะ
หวานมากเลยลูก หนูลองกัดดูอ่ะจริงๆหวานหวาน
ไม่อยากกินตอนนี้
<laughs> เห็นแบบไปกิน
รสชาตินะครับ อ่ามันจะออกหวานหวานไม่มีขมเลย แล้วผมอ่านอ่านมาเขาบอกว่าอินทผลัมเนี่ยประโยชน์เยอะมากเลยนะพี่พี่เล็กใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
ประโยชน์ตั้งสิบแปดชนิดสิบเก้าชนิดเลยนะ อือหือ พี่เล็กขายโลเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
เอ่อถ้าเป็นก็เป็นอย่างเงี้ยก็จะขายประมาณกิโลละสี่ร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นร่วงๆจะกิโลละสามร้อย
ถ้าเป็นพวงกิโลละสี่ร้อยถ้าร่วงๆกิโลละสามร้อย รสชาติอร่อยมากเลยครับ
ออกหวานหวานเค็มเค็มเหรอคะ
ไม่เค็มเลยลูกเค็มมือป๊า
ไม่เค็มครับ
<laughs>
<laughs> ถ้าเค็ม
คือคือ
เข้าความบาดจากกางเกงในบาตุ
เอกลักษณ์ของอินทผลัมก็คือจะต้องมีฝาดนิดนึง
ก็ไม่ใช่
อ๋อ
นะครับจะฝาดมากฝาดน้อยท่านเอง
แต่อันนี้ผมกินผมผมว่าไม่ฝาดเลยนะอร่อยอะพี่
อร่อย
เหรอครับ
อืมไม่ไม่ไม่ฝาดเลยนะหนูกินฝาดไหม
อร่อย แต่เขาบอกว่าเวลากัดห้ามกัดโดนเม็ดมันเหรอคะ
อ๋อถ้ากัดโดยไม่จะขมใช่ไหมพี่
ถ้ากัดโดนเม็ดปุ๊บผมทันทีไหม
อ๋อไม่ครับ ก็ปกติแล้วกัดโดนได้แต่ว่าเดี๋ยวฟันจะหัก
อ๋อมันแข็ง
อ๋อ
<laughs> ฟันก็แข็ง
อ๋อมดเป็นแข็งถ้ากัดโดนฟันจะหัก
เข้าใจว่าห้ามกัดโดนเม็ด
แล้วเราเวลาทานต้องทานปอกลูกขวางๆนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
อ๋อเหรอ
เอ่อการทานถูกต้องจะให้แต่อย่างนี้ครับกัดแบบนี้
กัดยังไงคะ
กัดตามขวางอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ไหนคะไหนคะ
อ่าทานตามขวาง
ถ้า วิธีการทานอินทผลัมให้ถูกต้อง
อืม
ผมกัดอย่างนี้มาตลอดเลย
ผิด
ต้องอย่างนี้ทางขวาง
อ๋อเราว่าแล้วมันถึงผม
นี่ไง
เออ
อร่อยนะ
พอได้ครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ อืม
ร่วงครับ
พ่อแม่ขอลองชิมหน่อย
อร่อยอร่อย เดี๋ยวผมขออีกสองสองไม่ได้พี่นะ
ได้เลยครับ
อร่อย
อร่อยจริงๆลูก
อืม
อืมหวานหวานอร่อย
อร่อยอร่อยลองดู อืม ลองกัดดูอ่ะ
เหมือนแอปเปิ้ลอ่ะ
ป้าไม่โกหกหรอกของอร่อยก็คืออร่อย ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆ แล้วก็พี่ฟิวเจอร์ พี่ฟอร์จูน และน้องแฟรี่นะครับ มาชมสวนอินทผลัม และเราได้มาชิมอินทผลัมสดๆจากต้นนะครับ เดี๋ยวผมซื้อไปฝากหม่าม้าผมด้วย ซื้อไปฝากแม่ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวซื้อไปฝากคนที่บ้านด้วยนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากเลย
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อ่านะครับ แล้ว อี พี ต่อไปนะครับ ช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับ ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปไหว้ที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจนะครับ ด้วยการ
กดไลค์
กดติด
กดแชร์
กดติดตาม
กด Subscribe ช่อง
เที่ยวไปไหว้ไปกับนายพัน
เที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์
ด้วยนะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
แล้ว อี พี หน้าพบกันขอบคุณมากครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
โอ้ยเจ็บไหม หัวงอกอะ ใครเอา